คือว่าถ่ายแล้วถ่ายแล้วโอ้ยเราต้องมีการถ่ายลงเฟซก่อนแล้ว
มันเริ่มเลย
อุ้ยเราชอบมากอ่ะมันเป็นดอก
นี่ปูยืนมุมนี้ยืนมุมนี้เออ
อ้าวเอาก่อนเดี๋ยว
ยืนทำไมวะ
ใช่ใช่ก่อนกินเราต้องถ่ายลงเฟซก่อน
เขาเรียกอะไรนะ
เป็นอย่าง
ว้าว
ดอก
อะไรอ่ะ
ดอก
อะไรอ่ะสวยอ่ะ
ดอ
โอ้โอ้สวยอ่ะ
ขาด
ว้าว
ลงเฟซแล้ว
ว้าวว้าวสวยอ่ะ
กล้องสงสัยเปิด
เอาตกลงนี้ใครมีความสามารถ
เฮ้ยจะได้เหรอตัดเลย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 เร็ว
สวยอ่ะสวยอ่ะ
คืออะไรเนี่ยซื้อมาชื่นชม
ซื้อมาลงเฟซ
โอเคเสร็จแล้วปิด
ปิด
ปิดกล่อง เก็บใส่ตู้เย็น
เดี๋ยวโอ้โห
พอ
เดี๋ยว
ชื่นชมแค่นี้ก็พอแล้ว
เพื่ออะไรเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่ กดผิด เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยแต่ละคนแบบว่าจับถือเครื่อง
เคยเห็นแบบกล่องกินก็ต้อง
แต่อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตไง
อ๋อ
อ๋อ มันเป็น
เป็นช็อกโกแลต
มันเป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยน้องมองอยู่นั่นโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยยืนมือใหญ่เลยเฮ้ย
อ่ะ
กินมันแก้วไป
เอากินมันแก้วไป
เอามาตัดเค้กกันเลยไหม
เฮ้ยทำไมใครได้ชิ้นใหญ่เลยวะ
เมีย
ไม่รู้
เมีย
บ้า
มันมีเดี๋ยวก็เล่นค่ะ
ไม่เอาค่ะมันแก้ว
ต่อไปนี้เป็นรายการตัดเค้กเสียดายเนาะ
อยากกินแล้วเก็บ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 
เก็บไม่ได้ไหมเนี่ย
เก็บ
เก็บไว้ต่อปีหน้า
เอาตัดดิ
สวยเกินอันนี้ทานต่อเทียน
เอาเก็บอันนี้แล้วก็เอามันแก้วมากิน
เป่าเป่าเป่าแก้ว
ต่อปีหน้าเปลี่ยนป้าย
ไม่น่าตัดเลยมันสวย
มากเลย
เอาเมื่อไหร่จะตัดเนี่ย
ก็สวยไงไม่กล้าตัดมันอ่ะ
หมดไป3 นาทีแล้วเนี่ย
มันหมายให้มันหมายตัดอ่ะ
ลอง
หมายมาลูกมา
จีลงมือแล้ว
มีตัด
Happy birthday
to you
น้ำลายน้ำลาย
น้ำลายเต็มเลยจ้ะ
ตัด
ตัดเลยค่ะ
อะไรเนี่ยกดครึ่งเดียวจะอย่างนี้
ไปถ่ายไป
กดยืดลงไป
คุณแม่ก็จะได้ชื่นใจ
เออว่าสามอ่ะ
นิดนึงนิดนึงลูกสาวมา
ตัดเลย
นิดหน่อย
ตัดชิ้นเล็กๆ
เลยเอาเรา เลยพี่เสื้อแดงไม่เข้ากันนะขึ้นเลย เกี่ยวน้องงง
นี่
ทำดีๆลูกทำดีๆที่ลูกทำดีๆที่ลูก
อะไรคือแหก
มีมองดีๆลูก
ยิ้มหวานด้วย ยิ้มเห็นฟันดิเดี๋ยวเขาจะได้เห็น
ยิ้มอย่าเห็นวันยิ้มอย่าเห็นวัน
เอาเต้มา
แต่แว่น
ไหนมาเอามาเลย
โอ้
เอาจานมาสิจานมาสิ
จานมาไปเอาจานมา
ครีมมันเป็นยังไง
ข้างในมันเป็นอะไรวะ ข้างในเป็นสี
เดี๋ยว
ข้างในกลวง
ในกวงเปล่า
เออมันมีหรือเปล่า
ไม่ใช่สมองไอ้จี
มันเป็นไอ้นั่นหรือเปล่า มันเป็นโฟมหรือเปล่า
เป็น โครงข้างในขึ้นมา
มันเป็นโฟมหรือเปล่า
โอ้ย
ว้าว
ครีมยังหนา
ครีมอีก
ครีมหนามากเลยอะ
ครึ่งปอนด์อ่ะ
อ้วนบึกงานนี้
ใครกินได้อ้วนกันแน่
มากเดี๋ยวขยับจานใหม่
หนูไม่กิน
ไม่อะ
กลัวอ้วน
กลัวเหรอ
ไม่ชอบครีมเยอะมันเลี่ย
อะไรพี่ปาดออกให้
หนูก็เอาแต่เนื้อ หนูก็เอาแต่เนื้อครีม
อะไรใครแหก
แหกเหรอ
แหกจังเลย
อ๋อได้ยินไหมแหกแหกเลยลูก
แพงเหรอ เท่าไหร่คะ
แหกเขาบอกว่าแหกอันนี้ได้ยินว่าแหก
ว่าเรื่อง
ป้ากินนะป้าจะป้าชิมให้ดูลูกโอ้โหเนื้อ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครึ่งครึ่ง
ครีมอย่างเลี่ยนอ่ะ
เอาเร็วถ่ายรูปเร็ว
จริงๆของ S&P ไม่ใช่อร่อยนะ
ถ่ายรูปไม่อร่อย
เฮ้ย มากินเลย
เอามี
มี ทำไมน้ำหน้างั้นล่ะคะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ถึงกับแม่ลูก
เอามือหยิกตูดด้วย
หล่อหลานกิน
ปลาเหลาะแหละ
ตลอดแหละหลานอ่ะ
ตลกไทยมัวช้าอด
ตลอดแล้ว
เจ๊เจ๊เกเจจะเอาเคสสอชี้
เอาละเชียร์สองไม้
เอาเคสสอชี้โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึก
เห็นแล้วแบบ
ครีมมันเยอะอะ
เค้ก
เห็นแล้วแบบ
ครีมมันเยอะอะ
เขาจะให้เรากินครีมแทนเค้ก
มันคืออะไรมายืนมองกันแล้วไม่มีกิน
ถ่ายคน
จะได้ปะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
ตรงนี้อยู่ไหนเหรอ
เก็บกลับบ้านค่ะ
ไม่น่ากินเลยค่ะ
บ้านเราเป็นยังไง
หักครีมไม่แม่
ก็ทำที่บ้านเรา
ตัวอ้วน
ตอนนี้มันทำเท
ทำตอนไหนตรงไหน
เขาไม่ได้ทำที่บ้านเรา
ไม่ทำไม่เห็นมี
อันนี้
ตู้อบ
เค้กมาจากไหนอะ